สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รินนาเวลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่พระราชวังเชิญบรุนนะคะ และก็ เดินขึ้นไปชมวิวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดิน ออกมาทาง เรือนกระจกเนี่ยค่ะ เรือนกระจกนะคะ ซึ่งเป็น ภาษาเยอรมันเรียกว่า Palmenhaus นะคะ เป็นบ้านปาล์มเนาะ ด้านในนะคะก็จะเป็น ห้องโถงกว้างๆนะคะ เป็นฮอลล์กว้างๆว่างั้นเถอะ แล้วก็ ผนังนะคะ เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อ รับแสงในช่วงฤดูหนาวนะคะ ให้ เรือนกระจกเนี่ยเข้าไว้ปลูกพืชเนาะ พืชเมืองร้อนนะคะ ปลูก มะม่วงมะนาว มะพร้าวส้มโอก็ว่าไปนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นส้มนะคะ เขาจะเรียกว่าเรือนปาล์มเนาะ แล้วก็หน้าหนาวในประเทศ ฝั่งยุโรปตะวันออกนะคะ อันนี้กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเนาะ หน้าหนาวก็จะมีน้ำแข็งนะคะ เขาก็ได้สร้างเรือนกระจกนี้นะคะ คือสมัยยุค พระนางมาเรียนะคะ มาเรียเทเรซานะคะ ซึ่งเป็นจักรพรรดิหญิงของออสเตรียในยุคนั้นนะคะ และก็นางได้ให้ ก่อสร้าง เรือนกระจกนี้ขึ้นนะคะ เพื่อปลูกส้มเนาะ ปลูกส้ม ไว้ใช้นะคะ ตลอดปีนะคะ ด้านข้างของ Palmenhaus หรือว่าเรือนกระจกเนี่ยนะคะ ก็จะ มีสวนหินนะคะ สวนหย่อมเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่น่าเดินน่าชมนะคะ เก็บภาพเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ชมนะคะ สำหรับเรือนกระจกแห่งนี้นะคะ หรือว่าบ้านแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้เนาะ ก็ถูกก่อสร้างขึ้นมาเมื่อปี 1823 นะคะ ถึงปี 1826 เนาะ ใช้เวลาในการก่อสร้างก็ 2-3 ปีเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีขนาด ความยาวนะคะ 128 เมตรนะคะ และก็มีพื้นที่ รวมทั้งหมดประมาณ 2,050 ตารางเมตรนะคะ สามารถ ปลูกสวนส้มได้ ไร่ครึ่งอะค่ะ <laughs> ไร่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ ปลูกพืชได้เยอะมากเลยนะคะ ผักสวนครัวหน้าหนาวนะคะ ข้างในเนาะ บริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น สนามหญ้านะคะ เขาก็จะมีการปลูกต้นไม้ประดับตกแต่งนะคะ แล้วก็ ปลูกไม้เขาเรียกเหมือนสนเนาะ สนดัดสน แล้วเขาก็จะตัดแต่งให้เป็นรูปทรงอะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ในปีคริสตศักราช 1935 ถึง 1946 นะคะ สวนแก้วนะคะ เรือนแก้ว เรือนกระจกแห่งนี้นะคะ ก็ได้ถูก ระเบิดนะคะ จากสงครามเนาะ ทำให้เรือนแก้วแตกกระจายนะคะ กระจกเกือบ ทั้งหมด แตก ไปนะคะ แล้วก็พืชพันธุ์ เสียหายมากเลยค่ะ แล้วก็มีการก่อสร้างขึ้นใหม่ ในปี 1948 นะคะ มีการใช้สีโป้หน้าต่างจำนวน 5 ตันนะคะ โอ้ไม่ใช่ 5 คันรถนะคะ ก็ประมาณ 55 ตันค่ะ แล้วก็ติดตั้งบานกระจก 2 ชั้นจำนวน 45,000 บานนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การจัดหาโดยทั่วไปไม่ดี จึงไม่สามารถรักษาความเสียหายจากการกัดกร่อนที่ทลายได้นะคะ ก็มีการสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็จัดการสร้างใหม่นะคะ ในสถาปัตยกรรมในยุคอาร์ตนูโวนะคะ การเปิดใช้ในครั้งล่าสุดนะคะ ก็เป็นปี 1952 นะคะ ในเดือนตุลาคมเนาะ แล้วก็สวนแห่งนี้ก็ได้สูงเด่นเป็นสง่ารอรับนักท่องเที่ยวนะคะ อย่างเป็นทางการตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ ถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ